อะไรนะป้าเตาฟืน
เตาฟืน
อ๋อ นี่ไงนี่ไงเตาฟืนจริงๆ
สวัสดีครับ ผมน้องโปรแกรมนะครับเราก็จะไป กินร้านก๋วยเตี๋ยวเตาถ่านกันนะครับ ไปกันเลยนะครับ
ครับเดี๋ยวเราก็จะไปหาร้านก๋วยเตี๋ยวเตาถ่านนะครับเอายังไงป๊าป๊าเล่าหน่อย
ก็ร้านก๋วยเตี๋ยวเตาถ่านนะครับเดี๋ยวนี้มันหากินยากมากนะครับ ส่วนมากเราก็จะได้กินแค่ก๋วยเตี๋ยวที่ทำที่ใช้จากเตาแก๊สนะครับ ซึ่งก๋วยเตี๋ยวที่ทำจากเตาถ่านเนี่ยมันได้ บรรยากาศวินเทจหน่อยนะครับ แล้วก็มันก็รู้สึกมันหอมอร่อยกว่านะ ก็เลยแต่ว่าทุกวันนี้หากินยากเนี่ยครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปหากันละ แล้วเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะไปหาร้าน น้ำแข็งใสกินด้วยนะครับ ดูซิว่า จะสำเร็จไหม ไปกันเลย โย
ไป
ตอนนี้เราก็เจอร้านเป้าหมายก๋วยเตี๋ยวเตาถ่านแล้วนะครับ <laughs> นี่นะครับ นี่เตาถ่านจริงๆนะครับ
เตาถ่าน
เอ้ยเตาอะไรนะป้าเตาฟืน
เตาฟืน
อ๋อ นี่ไงนี่ไงเตาฟืนจริงๆนี่นะครับ
ไม่เตาถ่าน
มาแล้วเขาก็มีฟืนด้วยตรงนู้น นะครับ แล้วก็พร้อมเลยนะครับ ที่นี่ก็มี อะไรนะป้าขนมหวานด้วย
เอาเอามาค้อนมาหน่อย
น้ำแข็งใสขนมหวานนี่เลย พร้อมเลยนะครับ จบที่ร้านนี้นะครับ ทั้งสองภารกิจ โอเคครับป้าครับมีก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้างครับ
มีก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูหมัก ตับเนื้อเปื่อย
อ๋อเนื้อเปื่อยโอเคครับผม
ไก่ก็มี ไก่ก็มี
ไข่ก็มีนะโอเคครับ ป้าชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อน้อย
ชื่อน้อยป้าน้อยนะครับขายมานานยังครับป้าครับ
มันได้ปีละ
ได้ปีแล้วนะครับ
ได้ปีเมื่อเดือนที่แล้ว
โอ้ โอ้เดือนแล้วโอเคครับอันนี้อ๋อนี่เป็นเนื้ออันนี้เป็นเนื้อเปื่อยนะป้านะ
ใส่ หอมผักชีกระเทียม ฮะ
มีนี่เนื้อเปื่อยใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋ออันนี้เป็นตีนไก่นะครับจะหมดแล้วด้วย นี่เป็นกากหมูนะครับของโปรดเลยนะครับ
กากหมูนานๆที
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
ไม่ถึงกับแสบซวงหรอก
ที่ผมลงคลิปไปแล้วมีคนมากินเยอะเนี่ยป้าจะขายทำไหวไหมเนี่ย น่ากินมากนะครับ เตี๋ยวน้ำตก หอมมาก ทาง เรียกอะไรทางทางนี้เรียกอะไร
สาม
ฮะ
บ้านตะพันสาม
บ้านตะพานสามอำเภอวังทอง
บ้านกลาง
ตำบลบ้านกลางนะร้านร้านป้าน้อย น้ำแข็งโบน้ำแข็งใสโบราณ อืม โปรแกรมโอเคภารกิจสำเร็จไหมวันนี้
สำเร็จ ภารกิจสำเร็จครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้น้องโปรแกรมด้วยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย อร่อยไหม
อร่อย
สดสดน้ำเพื่อนดูหน่อย บ๊ายบาย
เลย
เอามา
ไม่ตอบเนื้อ